สวัสดีค่ะ มากวาดดอกหญ้าอยู่ศาลาค่ะ โอ้ กวาดดอกหญ้าเอาก่อนพี่น้อง ดอกหญ้าหลายหลาย แล้วก็ฮ้อนออกนี่ ก็สิฮ้อนออกกะต่านี่ละ กะต่าไอ้พลาสติกฮ้อนก่อนพี่น้อง ฮ้อนออก ฮ้อนออก พุ้น อากลากอยู่ มีแต่อันดอกหญ้าโลด หญ้าเต็มเลย เต็มดอกหญ้าเพิ่นก็เลย เต็มอยู่ ฮ้อนออกแล้วอยู่ ก็เบาบางไป เด้อ วิธีผู้ใดสิฮ้อนก็ได้ เอาวิธีนี้ไปใส่ก็ได้พี่น้อง เอาวิธีนี้ก็ได้ มันก็เบาบางไปแน่ ฮ่อนดอกหญ้า โอ้ คือเป็นฟ้าครึ้มเนาะมื้อนี้ คือว่าสิแดด เห็นฟ้าครึ้มๆ บ่ได้ถ่ายช็อตตอนกิน ปวดท้องไหม ที่สิเอาไปใส่ก็ได้เด้อ เอาตะกร้า ตะกร้าพลาสติกเฮานี่ละ เอามา เอาอันห่างๆ จักหน่อย ห่างๆ จักหน่อยพี่น้อง เอามาฮ่อน เพราะบ่ให้เม็ดข้าวลอดออก กองเต็ม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาฮ่อนในหญ้า ให้ฮ่อนดอกหญ้าออกจากข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ กดติดตามให้แหน่เด้อ คนมักทุ่ง Pansanee คนมักทุ่งเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ